อืม บ่มใส่เข่าพี่น้อง <laughs> พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มใส่เขาโอ้ย ฮ้อนฮ้อน หาแนวกินแลงพี่น้อง <laughs> หาแนวกินแลงเหรอเบิ่ง หลายปีแล้วท่านนะ <laughs> จนนับอายุไขไม่ได้แล้ว จะทิ้งก็เสียดายนะท่านนี่ จะทิ้งก็เสียดาย
Ja, precis.
อืม
Men han hade ju räknat, det var ju femtusen procent eller vad fan det skulle gå upp.
เดี๋ยวก็ นี่ค่ะท่าน นี่ <laughs> เสียงพ่อใหญ่ พ่อใหญ่คุยโทรศัพท์ อ้าว อืมพูดอ่ะ อ่ะ ใครยังไม่ได้กินข้าวกันมาเด้อข้าน้อยสิหาแนวกินแลง เอ๊ะ อ่า เราต้องคนให้ มันคลายร้อนนิดนึงแล้วค่อยจะเอา ค่อยเอาใส่ในกระติบข้าวท่าน โอ้ ทรายเขา คนอีสานเพิ่นเอิ้นทรายเขา <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่ทันได้กินก็มาเด้อ ข้าน้อยก็สิหาแนวกินแลง ว่าสิแก้วเห็ดพี่น้อง เห็ดก็ไปเก็บมาไว้แต่ปีที่แล้วพุ่นล่ะพี่น้อง อ่ะ สิคล้องตัวกด คล้องก้นให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ สวีเดนนะพี่น้องเด้อ หากินยากยากพี่น้อง เนี่ย เอา หาแนวกินกว่าเฮามีอาชีพ อาชีพว่าซั่นเว้าผิด <laughs> มีชีวิตอยู่รอด <laughs> หาแนวอยู่แนวกินเพราะชีวิตรอดพี่น้อง <laughs> อาชีพแล้ว ตอนนี้ข้าน้อยบ่มีอาชีพแล้วพี่น้อง ตกงาน <laughs> หมอสั่งหยุดงานพี่น้อง ก็คือว่าล่ะ จะบอกแต่เบื้องต้นพี่น้องข้าน้อยป่วย คุณหมอก็สั่งหยุดงานว่าซั่น หยุดงานก็ป่วย กินเงินป่วยว่าซั่น ป่านนี้ข้าน้อยก็บ่มีอาชีพเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ยายพาบ่มีอาชีพแล้วก็สินั่งอยู่แต่เรือนแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยเฮ้หมอใส่การรักษาเพิ่นพี่น้อง อืม อืม ไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่แต่เรือนนี่แหละ อืม หาแต่แนวกินพี่น้อง แต่ว่าแขนเป็นหยังก็หยังหุ่นบ่ต้องห่วงพี่น้องอืมถ้าคุณหมอฮู้ก็ว่าแม่นหยังล่ะนี่ <laughs> ความตายเกิดขึ้นได้ทุกบาทย่างพี่น้อง อืม ความอยู่ก็เกิดขึ้นได้ในแรงใจของเฮาพี่น้องเฮามีกำลังใจอยู่กับคนในบ้าน คนในครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ อืม อันนี้มันเป็นวิทยาทานนะพี่น้องเด้อ อืม บัดนี้ข้าน้อยกะ เอาว่าไปพี่น้อง แซ่บ <laughs> ส่วนกินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งไปหยัง แก้มตุแก้มตุยพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ผมลนแล้วเด้อพี่น้องข้าน้อยใส่ผมวิกเด้อนี่พี่น้องเนี่ย อืม ใส่ผมวิก ผมแท้แหละพี่น้องเนี่ยทางอันคุณหมอเพิ่นก็สั่งสั่งร้านให้ค่ะเฮาก็ไปเลือกเอาพี่น้องเฮาเฮาสิเอาทรงใดข้าน้อยก็เอาทรงเก่าสมัยข้าน้อย <laughs> ข้าน้อยสามสิบสามสิบเอ็ดพี่น้องสมัยนั้นข้าน้อยมีรูปเก่าๆไว้ก็เลยเอาให้อันคุณหมอเบิ่งอืม คุณหมอก็เออ เอาตามที่เธอสบายใจว่าซั่นข้าน้อยก็เลือกเลยพี่น้อง เอาทรงเก่าทรงเดิมข่อยเด้อซั่นดอก <laughs> โอ้ยนะว่าไปพี่น้อง นี่สวีเดนค่ะท่าน Thai Lifestyle Sweden เฮามีความสุขเท่าที่เฮามีพี่น้อง มันมีสุขมีทุกข์อะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิหาแนวกิน ก็น้อยเฮ็ดเฮ็ดแก้วอัน แก้วเห็ดพี่น้อง ใส่กับปลาทูนี่แหละใส่กับปลาทูอ่ะคลิปนี้ก็ว่ากันไปพี่น้องเออใส่ข้าวเสร็จแล้ววันนี้เฮาก็หาแนวกินแลงบาดนี้พี่น้องอ่ะหาแนวกินแลงพี่น้องมาเขา ไปซื้ออยู่ร้านนั่นเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวดำ ไปซื้ออยู่ที่ร้านออสเตรียร้าน ร้านไทยนะนะ มีขายอยู่พี่น้องข้าวกล้อง อืม อ่ะ มีไฟเขาเบิ้งแล้วอืม อ่ะ เราบ้านกันเด้อพี่น้องมาเนี่ยเดี๋ยวหาแนวกินแลง คลิปนี้นะจ้า แบบนี้ซอยพี่น้องไป อืม แซ่บ อืม